สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านนะครับ ก็พบศิษยาภิบาลอีกครั้งหนึ่งใน เช้าวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ วันนี้เป็นวันสุดท้ายเนี่ยของเดือน ที่หนึ่ง พระคำของพระเจ้าที่จะมาถึงพวกเราวันนี้อยู่ใน ยอห์นบทที่แปดข้อที่สี่สิบแปดถึงข้อที่ห้าสิบเก้านะครับยอห์นบทที่แปดข้อที่สี่สิบแปดถึงข้อห้าสิบเก้า เป็นการสนทนาต่อเนื่องกันมาเรื่อยระหว่างพระเยซูกับพวกยิวซึ่งเป็น ศัตรูที่พยายามกล่าวหา แล้วก็ฆ่าพระเยซูคริสต์เจ้า และในตอนนี้เนี่ย พวกยิวเนี่ยกล่าวหาพระเยซูคริสต์เจ้าในลักษณะถึงขนาดหลู่เกียรติพระองค์หรือดูหมิ่นพระองค์ว่าพระองค์เป็นชาวสมาเรียและมีผีสิง คนสมาเรียเนี่ยถือว่าเป็นคนที่ยิวรังเกียจมากแล้วยังกล่าวหาว่าพระองค์มีวิญญาณ นะมีผีเนี่ยอยู่ในตัวด้วยนั่นเป็นความบาปที่ หนักหนาสาหัสที่พวกยิว นะครับกล่าวหาพระองค์แต่พระเยซูคริสต์ตอบสนองยังไงครับ พระองค์เนี่ยตอบสนองด้วยความสุภาพนะครับ อยู่ในข้อที่สี่สิบเก้าพระองค์ตอบว่าเราไม่มีผีสิง แต่พระองค์ไม่เพียงแต่ตอบสนอง เอ่อพวกยิว นะครับด้วยการความรุนแรงนะแต่พระองค์ยังอธิบายด้วยว่าเนี่ยเรา ถวายเกียรติแด่พระบิดาทุกอย่างที่พระองค์กระทำพระองค์ไม่ได้ทำไมครับ ให้เกียรติเพื่อตัวเองเลย แล้วพระองค์ก็ อธิบายบอก ให้กับพวกยิวด้วยความสุภาพได้รู้จัก พระองค์เองว่าพระองค์เป็นใครโดยใช้คำว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่า มีทั้งหมดสองครั้งด้วยกัน ที่พระเยซูตรัสในที่นี้ ความจริงประการที่หนึ่งครับเออหัวข้อวันนี้นะครับผมใช้คำว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า พระเยซูบอกเปิดเผย ความจริงให้กับพวกยิวให้รู้จักกับพระองค์สิ่งที่พระองค์พูด พระองค์จะพูดแต่ความจริงเท่านั้นที่ออกมาจากปากของพระองค์ ความจริงประการที่หนึ่งครับพระเยซูมีถ้อยคำที่ให้ชีวิตนิรันดร์หรือจะพูดได้ว่าพระเยซู สามารถที่จะให้ชีวิตนิรันดร์แก่มนุษย์ครับ อยู่ในข้อที่ห้าสิบเอ็ดเพราะว่าถ้าท่านหลายประพฤติตามคำของเรา นะครับ ถ้าผู้ใดประพฤติตามคำของเราผู้นั้นจะไม่ประสบกับความตายเลย พระเยซูพูดถึงถ้อยคำของพระองค์ที่สอน ที่เทศนาซึ่งพวกยิว นะบอกว่าพระองค์ คล้ายๆแสวงหาเกียรติพูดถึง เพื่อเกียรติของตัวเองเพื่อตัวเองนะ เพราะฉะนั้นพระเยซูพูดบอกว่าคำพูดที่พระองค์พูดนั้น เป็นพระวจนะของพระเจ้าที่มาจากพระเจ้า แล้วถ้าผู้ใดประพฤติตามคำถ้อยคำของพระองค์นั้นจะไม่ประสบกับความตายความตายในที่นี้พระเยซูพูดหมายถึง ความตาย นะทางด้านฝ่ายวิญญาณ นะครับร่างกายนี้ทุกคน ที่เกิดมาจะต้องตาย เหมือนกันนะแล้วพวกยิวก็โต้ตอบนะ ด้วยโต้แย้งของพระองค์ พวกยิวพูดในข้อที่ห้าสิบสามบอกว่าอับราฮัมและผู้เผยวจนะก็ตาย นะพวกยิวก็พูด พวกยิวนี่ฟังแล้วเขาไม่เข้าใจเขาคิดว่าเป็นความตายฝ่ายร่างกายแต่พระเยซูกำลังสอนเขา ว่าเป็นความตายฝ่ายวิญญาณ เหมือนคนธรรมดานะครับ เมื่อเราฟังคำสอนของพระเจ้า ถ้าพระเจ้าไม่ได้เปิดเผยหรือพระวิญญาณไม่ได้เปิดตาใจ คนนั้นไม่สามารถที่จะเข้าถึงความจริง นะ ของคำสอน ของพระเจ้าได้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นยิวจึงอ้างเรื่องอับราฮัมและผู้เผยวจนะตายหมดแล้ว นะทำไมพระองค์จึงพูดว่าไม่ตายได้ยังไง แล้วยิวก็โต้แย้งนะครับพระเยซูเรื่องว่าพระองค์เนี่ยโอ้อวด นะครับ ว่าอวดอ้างว่าทำไมครับในข้อที่ห้าสิบสามใช่ไหมครับ พระองค์โอ้อวดว่าพระองค์สามารถที่จะให้คนเนี่ยมีชีวิตไม่ตาย ได้ นะอันนี้คือข้อกล่าวหาของยิว นะ เวลาคนเราเนี่ย ไม่เข้าใจก็คือไม่เข้าใจ นะครับจะพูดยังไงอธิบายยังไงถ้าจะไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจ ก็ไม่ยอมรับนะครับแม้เขาจะเห็นด้วยตาของเขาการอัศจรรย์ที่พระเยซูทำมากมายก็ตาม ความจริงประการที่สองครับพระเยซูก็ไม่ลดละนะพระองค์ยังรักคนเหล่านั้นคนยิว เขาบอกพระองค์กำลังบอกกับพวกยิวว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าอยู่ใน นะครับข้อ ที่ห้าสิบแปดพระเยซูตรัสกับเขาว่าเราบอกความจริงแก่ท่านว่าเราดำรงอยู่ก่อนอับราฮัมเกิด พี่น้องครับหลังจากที่คำพูดที่พระเยซูพูดคำนี้ออกไปนะครับให้กับพวกยิว พวกยิวนี้หยิบก้อนหินขึ้นมา ฆ่าพระเยซูคริสต์ทันทีเพราะเขาถือว่าพระเยซูหมิ่นประมาท แท้ที่จริงถ้าเราดูให้ลึกลงไปศึกษาให้ลึกลงไปอีกในภาษาอังกฤษใช้คำดีมากใช้คำว่า I am คำว่า I am แปลว่าเราเป็น คำนี้เนี่ยเป็นคำที่พระเจ้าพูดเนี่ยกับโมเสสปรากฏอยู่ในอพยพบทที่สามข้อที่สิบสี่ อพยพบทที่สามข้อที่สิบสี่เราเป็นซึ่งเราเป็นเพราะฉะนั้นคำนี้เป็นคำที่สงวนไว้สำหรับพระเจ้าเท่านั้นนะถ้าใคร ยกตัวเองขึ้น ใช้ พูดคำนี้ว่า I am หรือเราเป็น คนนั้นนะครับ ถูกโทษประหารชีวิตทันทีนะครับ เพราะฉะนั้นเพราะอ้างตัวเองว่าเป็นพระเจ้าแต่จริงๆพระเยซูคริสต์พูดในที่นี้ พระองค์จุดประสงค์หวังดีเพื่ออยากจะให้พวกยิวได้เข้าใจ ได้รู้ความจริงแต่พวกยิว พูดอย่างไรเขาก็ไม่สามารถที่จะรับรู้ได้ พี่น้องครับ สำหรับพวกเราที่เป็นคริสเตียนเราขอบคุณพระเจ้าที่เรารู้ความจริงครับ ว่าพระองค์มีถ้อยคำที่ให้ชีวิตนิรันดร์กับพวกเรานะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเรารู้อย่างนั้น นะครับ คำว่าถ้อยคำนั้นก็คือหมายถึงตัวพระองค์เองด้วยและรวมทั้งพระดำรัสของพระองค์ที่ตรัสอยู่ในพระคัมภีร์เพราะฉะนั้นคริสเตียน นะครับต้องอ่านพระคัมภีร์ เพราะว่าพระคัมภีร์ ถ้อยคำของพระองค์ของพระเจ้าเป็นจิตวิญญาณและเป็นชีวิต นะครับถ้าเราจะนะครับมีชีวิตนิรันดร์เราต้อง มีถ้อยคำอ่านถ้อยคำของพระองค์ ศึกษาถ้อยคำของพระองค์และถ้อยคำของพระองค์นั้นดำรงอยู่ในตัวของพวกเรา แล้ว เราเองได้ทราบและยอมรับว่าพระเยซูเป็นพระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรพวกเราทุกคนความเชื่อของพวกเราที่มีอยู่ในพระเยซูเรามาถูกทางแล้ว เราเชื่อถูกทางแล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อไป นั่นก็คือพยายามที่จะใช้เวลาที่ติดสนิท นะครับกับพระองค์ใกล้ชิดกับพระองค์เพื่อเราจะได้เติบโตขึ้น นะครับทางความเชื่อนะครับขอพระเจ้าอวยพรพวกเรา